ที่ดินโฉนดปากช่องหนองสาหร่าย 1 ไร่ ทำเลดีใกล้เขาใหญ่ ราคาตารางวาละ 6,250 บาทเท่านั้น และที่ดินที่เราจะขายนะคะก็คือที่ดินแปลงนี้ค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะอยู่ที่ตำบลหนองสาหร่ายอำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมานะคะ ถ้าหากว่าเราเดินทางมาตามถนน 2235 นะคะ ก็เข้าซอยมานะคะ ฝั่งตรงข้ามกับปั๊มปตท.หนองสาหร่ายเลยนะคะ หรือจะไปเข้าอีกซอยหนึ่งก็ได้นะคะ เลยปั๊มปตท.ไปนิดนึงนะ ตรงข้างๆสหกรณ์การเกษตรนะคะ เลี้ยวเข้ามาตรงอย่างเดียวนะคะ แล้วก็จะมาถึงตรงนี้นะ ปากซอยนะ เลี้ยวเข้ามาอีกนิดนึงก็ถึงหน้าที่ดินแปลงนี้เลยนะคะ ก็ใช้เวลาเดินทางเพียงแค่ 2 นาทีเท่านั้นเองค่ะ เอกสารสิทธิ์ของที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็เป็นโฉนดครุฑแดงค่ะ ก็จะมีเนื้อที่ในโฉนดนะ 1 ไร่พอดีเป๊ะๆเลยนะคะ จะมีหน้ากว้าง 20 เมตร แล้วก็มีความลึก 80 เมตรนะคะ เดี๋ยวให้ดูเขตนิดนึงนะคะ ก็ตรงนี้เลยนะคะ คือเขาล้อมรั้วไปหมดแล้วนะคะ เขตก็จะอยู่ตรงต้นกล้วยเนี่ยนะคะ มุมนึงเนาะ แล้วก็เนี่ยด้านหน้านะคะ ติดถนนนิคมสร้างตนเองลำตะคองนะ ตรงนี้ก็จะเป็นผัง 16 นะคะ อันนู้นอีกเขตหนึ่งนะอีกหลักเขตหนึ่งนะ อีกด้านหนึ่งนะคะ แล้วก็ ตรงตามแนวรั้วนี่ลงไปเลยค่ะ คือล้อมรั้วไว้หมดแล้วนะคะ ทุกด้านนะคะ สวยค่ะ มีไฟฟ้าประปาพร้อมด้วยนะคะ ตรงนี้นะ ตรงนี้เขาก็จะเรียกว่าผัง 16 นะคะ เนี่ยนะคะ ก็จะเห็นไฟฟ้าอยู่ตรงนี้เนาะ แล้วก็มีประปาอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้นะ บ้านเพื่อนบ้านอยู่ใกล้ๆนะ รายล้อมไปด้วยเพื่อนบ้าน แล้วก็มีประปาด้วยไฟฟ้าพร้อมนะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็จะหันหน้าไปทางทิศเหนือนะ มีขนาดพอเหมาะเลยค่ะ เนื้อที่ 1 ไร่ อยู่ในโซนที่บรรยากาศดีมากเนาะ เขาใหญ่อยู่แล้วนะ ก็ สามารถที่จะพัฒนานะคะ ไปทำเป็นบ้านพักตากอากาศนะคะ ไปเป็น พูลวิลล่านะคะ หรือเป็นรีสอร์ทนี้ก็ได้นะ ก็จะเห็นว่าข้างๆนะ เพื่อนบ้านนะกำลังทำบ้านพักนะคะ สวยงามเลยเนาะ ก็ตรงนี้ค่ะ เป็นทำเลที่ดีมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังราคากันบ้างนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ราคาขายเนี่ยนะคะ ก็จะขายยกแปลงนะคะ 1 ไร่ในราคา 2,500,000 บาท ราคานี้นะคะ รวมค่าโอนและค่าภาษีให้แล้วเรียบร้อยนะ ฟรีเลยเจ้าของออกให้หมดนะคะ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอื่นๆเลยนะคะ สำหรับที่ดินในทำเลดีอย่างเขาใหญ่นะคะ และมีเนื้อที่เล็กๆ 1 ไร่นะคะ ขายในราคานี้หายากมากๆแล้วค่ะ แล้วมันจะดีแค่ไหนล่ะคะ ถ้าหากว่าเรามีที่ดินในบรรยากาศที่ดีๆนะคะ อย่างเขาใหญ่อย่างเงี้ยนะ อยู่ก็ใกล้กรุงเทพนะ เดินทางมาก็สะดวกค่ะ และยิ่งเดี๋ยวนี้มีมอเตอร์เวย์แล้วนะคะ ก็ขับรถมาเพียงแค่ 1 ชั่วโมงก็ถึงแล้วค่ะ สะดวกมากๆถ้าหากว่าใครสนใจที่ดินแปลงนี้นะคะ ติดต่อโอได้ที่ 0837356591 หรือ Line @madameoh @madameoh อย่าลืมมีแอดทางด้านหน้านะคะ ฝากติดตามช่องมาดามโอขายที่ดินสวยราคาถูกด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อที่จะได้รับชมคลิปใหม่ๆ ที่ดินสวยๆ ราคาถูกๆได้ก่อนใคร สำหรับวันนี้นะคะ โอคงจะต้องลาไปก่อน เอาไว้พบกันใหม่กับที่ดินสวยๆ ราคาถูกๆ แบบนี้ในคลิปหน้าค่ะ